พี่น้องมาเบิ่ง อ่ามื้อนี้พามาเฮ็ดแกงกะหรี่ครับ เฮ้ยจะแซ่บครับ เอา ใส่นี่ลงไปเลยนี่ ใส่ลงไป พริกไทยป่น ขาดบ่ได้เด้อครับเนี่ย นี่ แกงกะหรี่หม้อใหญ่ น้ำกำลังเดือดครับ อันนี้เนี่ยเป็น ผงกะหรี่ครับ หลังจากที่เราต้มอันนี้พอสุกพอประมาณแล้วเราก็ใส่ ลงไปเลย ผงกะหรี่ บ่เคยเปิดเผย มาก่อนเนี่ยครับเนี่ยสูตร เอามาให้พี่น้องเบิ่ง ผู้ใดอยากไปเฮ็ดกินก็ไปเฮ็ดเลยนี่ บ่แพงสูตร แต่ว่าต้องเฮ็ดหม้อส่ำนี้นะครับสูตร หม้อละ สามร้อยถุง ตีมันแตกนะครับ ใส่แล้วแล้วให้คนให้มันเข้ากัน ชีวิตประจำวันนี่กันอันนี้อะไร หอมห่วยๆ เอา พริกเติมจักหน่อย ใส่หลายสิเผ็ด ผู้เฒ่ากินนำบ่ได้ มีแต่แนวหอมๆ เอาครับเริ่มเดือดแล้วครับพี่น้องครับ อันนี้เราต้องให้มันสุกจักหน่อยนะครับเด้อมาที่นี่ บ่ต้องมันเปื่อยครับ ถ้ามันเปื่อยแล้วมันจะ ไม่อร่อยเพราะว่าเราต้องไปสเตอร์เอาไปนึ่ง ความร้อนอีกทีนึง หลังจากที่เราซีลแล้วเราต้องเอาไปนึ่ง เพื่อฆ่าเชื้อครับ ไปนึ่งเพื่อฆ่าเชื้อ แล้วก็บาด ที่นี่คือตัวนี้ก็สำคัญเนี่ย โกลเด้นเนี่ย เป็น เขาเรียกว่าอย่างไร คล้ายๆกับช็อกโกแลต เป็นส่วนประกอบของแกงกะหรี่ครับ เราใส่ลงไปเราก็ต้องคนนะครับมันจะติดก้นหม้อครับพี่น้องครับ มันติดก้นหม้อนะครับเด้อ ตัวนี้นี่นัว อันนี้คือสูตรแกงกะหรี่หม้อใหญ่สามร้อยชาม สูตรสามร้อยชามคือเฮ็ดจั่งซี้นะครับพี่น้อง เราจะมีเฮ็ดเป็นชามเฉพาะครอบครัวได้บ่ได้คือกันครับ เราก็ลดสัดส่วนลงไป มันก็มีสูตรอยู่ มื้อหน้าสิมาบอก มื้อนี้เอาสูตรนี้มาให้เบิ่งก่อนนี่สูตรเฮ็ดขายครับเนี่ย สูตรทำขายแกงกะหรี่หมูตุ๋น อันนี้คือเราเฮ็ดน้ำน้ำแกงกะหรี่ ส่วนหมูเราก็ตุ๋นไว้แล้วเราก็สินำไปใส่กัน อันนี้เครื่องปรุงใส่ของนานาชาตินะครับเด้อ แต่อยู่ประเทศไทยก็มีขายกัน เริ่มแล้ว เฮ้ยบาด หูแซ่บบ่ เฮียนข้างๆนี่อยู่ยากเลย หอมคัก แซ่บบ่ เฮ้ย แซ่บคัก เอา ขั้นตอนสุดท้ายครับ แป้งมัน แป้งมันใส่ แก้วเครื่อง หลังจากที่เราปรุงอิหยังเสร็จแล้วคือใส่แป้งมัน ยามใส่ลงไปต้องคนพร้อมนะครับเด้อ มันติดหม้อคนแล้วละเอียดเลย นี่ เป็นอันเสร็จพิธีครับ สูตรนี้แซ่บอยู่ฝ่ายจนเทวดาลงมากินนำ หอมห่วยๆเต็มหม้ออ้ายะอยู่ครับพี่น้อง ไป ไปกินนำกันครับ